ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาลูกหลานที่รัก วันนี้ขอมาพบกับท่านและพบกับลูกกับหลานทุกคน ความจริงลูกหลานทุกคนนี่เป็นคนน่ารัก ทั้งๆที่ไม่เห็นหน้ากันแต่ว่าใจมันรัก รักเพราะอะไรเพราะว่ารักเพราะลูกหลานเป็นคนดี กำลังตั้งใจฟังเรื่องราวของชาดก ถึงแม้ว่าคนบางคนเขาจะบอกว่ามีคนสร้างกันทีหลังก็ช่างเขา เรื่องราวต่างๆที่เราฟังลูกหลานที่รัก ถือเหตุถือผลเป็นสำคัญ เรื่องที่ก่อนเราเกิดเขาเล่ากันมาเราจะหาว่าไม่จริงก็ไม่สมควร เราจะรับรองว่าจริงก็ไม่สมควรอีกเหมือนกัน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง ก็ทรงแนะนำว่าอัคขาตาโรตถาคตา ตาถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอกจะดีหรือไม่ดีอาศัยที่พวกเธอเท่านั้นทำกันเอง ในการที่ตถาคตพูดไปนี่ขอเธอทั้งหลายอย่าเพิ่งเชื่อ รับฟังแล้วก็ลองไปประพฤติปฏิบัติ ถ้ามันไม่ดีจริงตามที่พูดก็จงอย่าเชื่อ ถ้าดีจริงจึงค่อยเชื่อ มาตอนหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสธรรมะกับบรรดาพระทั้งหลายมีพระสารีบุตรนั่งอยู่ด้วย พอตรัสจบแล้ว พระพุทธเจ้าถามพระสารีบุตรว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร ที่เราพูดมานี่เธอเชื่อไหม พระสารีบุตรว่า กราบทูลว่ายังไม่เชื่อก่อนพระพุทธเจ้าค่ะ บรรดาพระทั้งหลายที่เป็นปุถุชนเธอรู้ไม่ทัน พากันประณามพระสารีบุตรต่อหน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หาว่าพระสารีบุตรทนงตน ที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงยกย่อง ว่าเป็นอัครสาวกเบื้องขวา ฉลาดด้วยปัญญา กลับมาโต้ตอบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือไม่เชื่อถือว่าถือทนงตนเกินไป ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้บอกให้พระหยุดก่อนถามเหตุผลของพระสารีบุตรก่อน สมเด็จพระชินวรจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสกับพระสารีบุตรว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร ที่เธอไม่เชื่อนั้นหมายความว่าเธอมีความประสงค์ยังไง พระสารีบุตรจึงได้กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพันเตพระควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ถ้าหากว่าถ้อยคำที่พระองค์ทรงตรัสมา ถ้าข้าพระพุทธเจ้านำไปปฏิบัติถ้ามีผลจริงข้าพระพุทธเจ้าก็เชื่อ ถ้าหากว่าไม่มีผลข้าพระพุทธเจ้าก็ไม่ยอมรับ เป็นอันที่กล่าวว่าไม่เชื่อเพราะว่ายังยังยังไม่ได้นำไปประพฤติปฏิบัติแต่ความจริงพระสารีบุตรเป็นอรหันต์แล้ว ทั้งนี้องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วต้องการจะเตือนพระที่มาใหม่ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงดูอย่างสารีบุตร ฟังอะไรจากใครเขาเล่าให้ฟังอย่าเพิ่งเชื่อแล้วก็จงอย่าเพิ่งปฏิเสธว่าเป็นของไม่จริงหรือไม่ดีไม่มีผล ทางที่ดีก็จงไปใช้ปัญญาพิจารณาดูก่อน แล้วก็ลองประพฤติปฏิบัติดูถ้ามันไม่เป็นผลดีตามนั้นแล้วก็อย่าเชื่อเลย อย่างลูกหลานที่รักก็เหมือนกัน ถ้าใครเขาไม่ชวนกันบอกว่าถ้าประเทศไทยของเราเวลานี้เต็มไปด้วยความลำบากมีความยุ่งความยาก สู้มาเป็นเป็นทาสรับใช้เจ้านายเพียงไม่กี่คนดีกว่า บุคคลจะมีฐานะเสมอกันคือจนเสมอกันเป็นขี้ข้าเขาเสมอกัน เขาบังคับบัญชาเหมือนบัวเหมือนบัวเหมือนควายเสมอกัน จะกินก็กินได้ตามที่เขาให้จะทำงานจะเลิกเมื่อไรก็เขาสั่ง เหนื่อยหรือป่วยไข้ไม่สบายเขาไม่ยอมให้หยุดก็หยุดไม่ได้อย่างนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่อเขา แล้วก็ลูกหลานก็อย่าเพิ่งเชื่อหลวงปู่ลองพิจารณาดูถ้าเราถูกบังคับอย่างนั้น กับเราอยู่กับบิดามารดาพี่น้องของเราอย่างเป็นอิสระวันไหนป่วยไข้ไม่สบายเราก็พักได้ ต้องการจะกินหวานแล้วก็ได้หวานต้องการจะกินเปรี้ยวแล้วก็ได้เปรี้ยวต้องการจะกินเค็มแล้วก็ได้เค็ม ต้องการจะไปหาใครเพื่อนฝูงที่ไหนเราก็ไปได้ แต่สำหรับลัทธินั้นจะไปจากบ้านหมู่นี้ไปหมู่โน้นต้องลาเจ้าลานายก่อน เขาให้ไปเราก็ได้ไปเขาไม่ให้ไปเราก็ไปไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาบังคับเราทั้งหมดเหมือนกับเราติดคุกติดตาราง หรือเป็นทาสสำหรับรับใช้ลูกหลานที่รัก ลัทธินี้มีไม่ไกลจากพวกเราถ้าใครเข้ามาชวนลูกคนหลานแล้วก็คิดไว้ก่อนนะจ๊ะ คิดไว้เสียก่อนดูเสียก่อน ถ้าดูไม่เห็นคิดไม่เห็นก็ถามถึงประเทศเขมรถึงประเทศลาวว่าเวลานี้เป็นยังไงบ้าง ลัทธิลัทธิประเภทนี้เข้ามาถึงประเทศลาวประเทศเขมร เราจะเห็นว่าทั้งลาวทั้งเขมรทั้งยวนใต้พากันออกนอกประเทศ มีมากหลายร้อยหลายพันรายต้องเรือแตกตายในกลางทะเล เพราะทนต่อการกดกดขี่ข่มเหงไม่ไหว นี่เป็นว่าขอลูกรักทั้งลูกหลานทั้งหลายที่รัก ถ้าจะฟังใครเขาพูดแล้วก็ใช้ปัญญา แต่ก็ไม่ชวนจะทำอย่างนั้นก็บอกว่าเวลานี้อยู่กับพ่อกับแม่สบายแล้ว คุณพ่อคุณแม่ถึงแม้ว่าจะไม่รวยแต่ท่านก็มีความรักเราก็มีอิสรภาพ ต่อนนี้ไป ขอเริ่มเรื่อง ของสุวรรณสาม เมื่อวานนี้มายั้งลงตนที่ว่าท่าน ส่วนถามถามว่าท่านเป็นใคร หรือใครถามเนาะ อ๋อเป็นอันว่า ท่านกล่าวว่าในป่านี้ไม่เห็นมีใครที่จะมาเป็นเวรกับเรา หรือว่ากับบิดามารดาของเราใครหนอยิงเรา จะซ่อนกายอยู่ทำไมอันหนึ่งเนื้อของเราก็ไม่ใช่เป็นอาหาร หนังของเราก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้จะไหนจึงมายิงเราได้ นี่ถูกลูกศรยิงทะลุจากซ้ายไปขวาแล้วนะ ถ้าอย่างเราก็พูดไม่ไหว ถ้าท่านก็พูดต่อไปว่าท่านเป็นใคร ท่านเป็นบุตรใคร เราจะรู้จักกับท่านได้ยังไงท่านยิงเราแล้วทำไมยังซ่อนตัวอยู่เล่าวานนี้ไม่จบตรงตรงนี้ วันนี้ขอต่อไป เมื่อท่านสุวรรณภาสามพูดจบก็ล้มฟุบนิ่งลงไปแม่หน้าก็จะตาย ฝ่ายท้าวปิรยักษ์ราชได้สดับถ้อยคำหวานของสุวรรณสามกุมาร จึงมาดำริว่าชายผู้นี้ถูกเรายิงล้มลงแล้ว ก็ไม่เห็นแสดงอาการโกรธเคืองเรา ไม่เห็นด่าว่าตัดพ้อเราเลยกับเรียก เราหากับเรียกหาเราได้ถ้อยคำมันอ่อนหวานน่ารัก เราจะต้องแสดงตนให้ปรากฏ แล้วพระองค์ก็เสด็จประทับยืนอยู่ใกล้ๆสุวรรณสามกุมารและตรัส และตรัสว่า พ่อหนุ่มน้อยเราเป็นพระเจ้าแผ่นดินแคว้นกาสีนี้ ชื่อว่าปิรยักขราช เจ้าเป็นลูกเต้าเหล่าใครทำไมถึงได้มาที่นี่ สุวรรณสามกุมารคิดว่าถ้าเราจะทูลพระองค์ว่าเราเป็นเทวดา หรือว่าเราเป็นนาคเราเป็นยักษ์เราเป็นกินนรหรือว่าเราเป็นกษัตริย์อย่างใดอย่างหนึ่ง พระราชาก็คงจะเชื่อเรา แต่เราก็ควรจะพูดทูลความเป็นจริง อันนี้ลูกหลานที่รัก ฟังไว้ก็คิดด้วยนะจ๊ะว่าการพูดจริงนะเป็นความดี ว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสัจจังเวยมาตาวาจา การพูดจริงเป็นวาจาที่ไม่ตายหมายถึงความว่าคนเราถ้าเราพูดจริงไว้เสมอ คนที่เขาสดับรับฟังเขาก็จะเราก็จะเป็นที่รักของเขา ในเมื่อเราเป็นที่รักของคนทุกคนถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเงินไม่มีทรัพย์ไม่มีสินเราก็ไม่ตาย ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเขารักเราเขาก็เลี้ยงเราเขาสงสารเขาเกื้อกูลเรา ฉะนั้นลูกหลานที่รักฟังแล้วก็เอาไปคิด ลองตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติดูสักสองสามเดือน ไม่ว่าอะไรมันจะดีหรือมันจะชั่วที่เราไปทำมา ถ้าบิดามารดาหรือท่านผู้ใหญ่และครูบาอาจารย์ท่านถาม เราตอบตามความเป็นจริงอยู่เสมอ แล้วก็สังเกตดูนะจ๊ะ ว่าท่านจะรักเราหรือว่าท่านจะเกลียดเรา ถ้าถ้อยคำถ้อยคำความจริงที่เราพูดไปเป็นปัจจัยให้เกิดความรัก มีผลดีแล้วก็ทำตลอดชีวิตในชีวิตนี้ทั้งชีวิตเราจะเป็นคนมีทุกข์น้อย ที่กล่าวว่าทุกข์น้อยก็เพราะว่าเราจะมีคนรักเรามาก ความทุกข์มันก็จะมีกับเราก็คือการป่วยไข้ไม่สบาย ถ้าเราป่วยไข้ไม่สบายมันก็มีทุกข์แต่ก็มีคนสงสารช่วยการรักษา ถ้าเราแก่ลงไปร่างกายมันทำอะไรไม่ไหวมันก็เป็นทุกข์สำหรับกาย แต่ถ้าว่าก็ยังมีคนที่รักช่วยทำกิจการงานงานทุกอย่างเพื่อเรา อย่างบิดามารดาของสุวรรณสามท่านเป็นคนดี เมื่อมีลูกจะมีลูกประกอบไปด้วยความกตัญญูรู้คุณ ที่พระพุทธเจ้าทรงชมเชยว่าคนใด มีความกตัญญูรู้คุณที่เท่าท่านเลี้ยงเราสงเคราะห์เราและเราตอบสนองคุณท่านด้วยความดี คนประเภทนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์ชมเชยว่าเป็นคนดี อันนี้หลวงปู่คิดว่าลูกหลานที่รักทุกคน คงจะปฏิบัติตนอย่างสุวรรณสาม ความจริงหลวงปู่รักลูกหลานมาก ทั้งๆที่ไม่เห็นหน้าไม่เห็นตาลูกหลานแต่ ทั้งกำลังพูดอยู่นี่ ก็มีความรู้สึกว่าลูกหลานทุกคนมีหน้าตาแช่มชื่น มีจิตปรารถนาในความดีหลวงปู่ดีใจ เอาเล่าเรื่องกันต่อไปท่านกล่าวว่าเราควรจะทูลความจริง เมื่อคิดดังนั้นแล้วจึงได้กราบทูลว่าขอเดชะ ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเป็นธรรมิกราช คำว่าธรรมิกราชหมายความราชาผู้ทรงธรรมนะจ๊ะ จำให้ดีนะธรรมิกราชแปลว่าพระราชาผู้ทรงธรรม ข้าพระพุทธเจ้าเป็นบุตรของดาบสมีชื่อว่าสุวรรณสาม ข้าพระพุทธเจ้าถูกพระองค์ยิงเช่นเดียวกับ มฤคะนั่นก็แปลว่าเนื้อนะ เช่นเดียวกับมฤคที่ถูกพรานยิง ขอพระองค์จงทอดพระเนตรดูลูกศร ที่แล่นทะลุ จากขวาในกายของข้าพระพุทธเจ้าโลหิตไหล ที่แล่นทะลุ ขวาซ้ายในกายของข้าพระพุทธเจ้าโลหิตไหลอาบไปทั้งตัว แม้ในปากของข้าพระพุทธเจ้าก็มีโลหิต ข้าพระพุทธเจ้าต้องบ้วนออก ข้าพระพุทธเจ้าขอกราบทูลถามว่า พระองค์ทรงยิงข้าพระพุทธเจ้าด้วยเหตุใด ธรรมดา เมื่อธรรมดาการจะยิงเสือเหลืองก็เพราะต้องการหนัง เสือเหลืองนะเสือนั้นมีสีลายลายเป็นเหลืองๆ สีเสือเนี่ยหนังมันเหลืองขนเหลือง แต่บางทีก็มีจุดดำหรือลายดำถ้าลายดำเขาลายเสือพาดกลอน ถ้าจุดดำๆเขาเรียกว่าเสือดาว แต่เสือประเภทหนึ่งเขาเรียกเสือดำดำมิดหมีคล้ายๆสุนัขดำอันนี้ดุมาก เป็นอาการฆ่าเสือเหลืองก็ต้องการหนังฆ่าช้างก็ต้องการงา ข้าพระพุทธเจ้าขอทราบว่าพระองค์ต้องการอะไรในตัวข้าพระพุทธเจ้าหรือพระเจ้าค่ะ แม้นี่หนูลูกหลานที่รัก ฟังแล้วก็จำไว้ด้วยนะจ๊ะ ว่าสุวรรณสามท่านเจ็บอย่างนี้ท่านไม่มีแสดงอาการความโกรธ เวลาพูดออกไปก็พูดอย่างน่ารัก ให้ท่านท่านบอกว่าภาษิตโบราณท่านบอกพูดดีเป็นเงินเป็นทอง คนเราจะชั่วจะดีอยู่ที่ปากจะได้ยากหิวโหยเพราะชิวหา หมายความว่าจะชั่วหรือจะดีเนี่ยอาศัยปากเป็นสำคัญ ท่านยังกล่าวว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโท ถ้าเราพูดดีเขาก็รักเราเขาสงสารเรา ที่ว่าหิวโหยก็จะหิวโหยเพราะหิวหาก็หมายความว่าถ้าเขาจะเกลียดเราเราไม่มีจะกินเขาก็ปากไม่ดี ฉะนั้นโบราณที่กล่าวท่านกล่าวว่าจงหวานอมขมกลืน ถ้าท่านพูดหวานมาแล้วก็อมไว้ในใจ เก็บความหวานของท่านไว้ที่เราได้รับฟัง ถ้าเขาพูดมาไม่เป็นที่ชอบใจขมเราก็ไม่แสดงอาการความโกรธเรียกว่ากลืนลงไปเสียเลย นี่ขอพูดเรื่องราวของท่านต่อไป พระราชาที่มีนามว่าปิรยัคราช จึงได้ทรงตรัสว่าพ่อสุวรรณสาม เราออกป่าเพื่อแสวงหาเนื้อเป็นอาหาร เมื่อได้พบเนื้อที่นี่ แล้วก็ดีใจ หมายจะยิงเนื้อ แต่ว่าพอจะยิงเจ้าเดินมา เนื้อหนีไปหมดเราจึงโกรธท่าน นี่เป็นว่าพระราชากับพูดไม่จริง เดี๋ยวก็ดูก่อนว่าคนพูดจริงกับพูดไม่จริงใครจะดีกว่ากัน สำหรับท่านสุวรรณสามกุมารที่ได้กราบทูล ต่อไปทันตอบทูลต่อไปทันทีว่าขอเดชะ พระองค์ทรงตรัสอะไรอย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า บรรดาเนื้อในป่านี้ ไม่มีสัตว์ตัวไหนที่สะดุ้งหวาดกลัวข้าพระพุทธเจ้าเลย ตามปกติก็ไปไหนมาไหนอยู่ที่กันเสมอเรารักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง พระราชาทรงสดับ คำทูลของสุวรรณสามเช่นนั้น จึงได้ทรงดำริว่าเรายิงสุวรรณสามผู้ไม่มีความผิด แล้วก็แถมเราเองก็กล่าวความเท็จออกไปคำเท็จออกไป ซึ่งมันไม่เป็นการสมควรกับเราผู้เป็นกษัตริย์ เราจะบอกความจริงกับสุวรรณสาม นี่ความรู้สึกตัวลูกหลานที่รัก ถ้าบังเอิญเวลาใดเราต้องการพูดความไม่จริงออกไปแล้วก็จงทำความรู้สึกเหมือนท่านพระราชาพระองค์นี้ หมายความว่าท่านปิรยคราช ท่านพูดไม่จริง เมื่อสุวรรณสามยืนยัน ถ้าว่าท่านจะยืนยันบอกฉันไม่ได้ตั้งยิงเธอนี่จ๊ะเธอโกหก ก็สุวรรณสามก็สู้อะไรท่านไม่ได้อยู่แล้วว่าถูกยิงจากขวาทะลุซ้าย เลือดก็ไหลทั้งตัวแม้แต่ไหลจากปาก จะทำยังไงก็ทำได้ ถ้าเป็นคนเลวเขายังไม่ต่อล้อต่อเถียงดีไม่ดีเขาจะยิงซ้ำหรือก็ทืบซ้ำก็จะตาย แต่ว่าพระราชาองค์นี้กลับไม่เป็นอย่างนั้นเป็นพระราชาที่น่ารัก เห็นว่าการพูดไม่จริงเป็นของไม่ดี จึงทรงดำริว่านี่เรา ไม่ดีเสียแล้วนี่นะ เรายิงสุวรรณสามผู้ไม่มีความผิด แล้วก็ยังกล่าวเท็จไปออกไปด้วยที่ไม่เป็นการสมควรกับการเป็นกษัตริย์ เราจะบอกความจริงแก่สุวรรณสาม จึงได้ทรงตรัสว่าพ่อสุวรรณสาม เป็นความจริงอย่างที่เจ้าพูด เนื้อในป่านี้ไม่ได้ตกใจกลัวเจ้า เราพูดให้แก่เจ้าที่เราจะต้องจริงเจ้าก็เพราะว่าความโกรธ และก็ความโลภของเราเอง เออพ่อสุวรรณสาม เจ้าอาศัยที่ไหน อยู่กับใครและใครใช้ให้เจ้ามาตักน้ำ ถาม แม้ตอนนี้อย่างหลวงปู่เองก็น่ากลัวจะไม่ไหวนะจ๊ะ ถูกยิงขวาทะลุซ้ายเลือดทะลักทั้งตัวไหลทั้งปาก ยังคุยกันได้นานๆอย่างนี้แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส พระพุทธเจ้าทรงทำความดีมามากหลายชาติอำนาจของความดี เป็นปัจจัยให้มีสติสัมปชัญญะการอดกลั้นได้ดี การอ่อนหวานเป็นของดีนะลูกหลานที่รักดูสุวรรณสามต่อไปว่าจะมีผลยังไง ท่านสุวรรณสามกุมารกลั้นทุกขเวทนาคือความเจ็บปวด มันเจ็บจริงๆลองคิดดูแล้วถูกเข็มสะกิดนิดหนึ่ง น้ำตามหน่อยหนึ่งแล้วก็เจ็บมาก นี่ถูกยิงกายทะลุจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายเลือดใสไหลโสมมันก็ปวดมาก ท่านพยายามอดกลั้นอดทนต่อทุกขเวทนาความเจ็บปวด บ้วนโลหิตที่ไหลมาทางปากแล้วก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ บิดามารดาของข้าพระองค์ทั้งสองตาบอดทั้งสองคน ข้าพระองค์ทำหน้าที่เลี้ยงดูท่านทั้งสอง ขณะนี้อาศัยอยู่ในป่าโน้น ท่านกราบทูลดังนี้แล้วก็บ่นรำพันถึงบิดามารดาว่า นี่ถ้ามีความรักพ่อรักแม่จริงๆมีความกตัญญูรู้คุณจริงๆคนดีลูกหลานที่รักความดีย่อมสนอง ดูเรื่องราวของท่านต่อไปจำของท่านไว้นะจ๊ะ ถ้าใครเขาบอกให้เราไม่เชื่อพ่อไม่เชื่อแม่แล้วก็จะไปเชื่อเขานะ อย่าลืมว่าพ่อแม่ของเรานะเลี้ยงเรามาตั้งแต่อยู่ในท้อง ถ้าว่าท่านไม่รักเราท่านก็ไม่ประคบประหงมเราท่านปล่อยเราตายเมื่อไรก็ได้ เมื่อคลอดมาใหม่ๆที่บางคนเขาคิดว่าบิดามารดา ที่เราเกิดมาเพราะท่านไม่ได้ตั้งใจให้เราเกิด หมายความว่าท่านมีการรื่นรมในการมารมกามารมของท่านเรามาเกิดเอง ถ้าคิดอย่างนี้แล้วก็ก็ควรจะต้องตำหนิตัวเอง ว่าในเมื่อเขาไม่ต้องการให้มาเกิดแล้วก็เสือกมาเกิดทำไม ถ้าบิดามารดาถ้าบังเอิญถ้าไม่คิดว่าเราจะให้เราเกิด ถ้าเราเกิดมาแล้วถ้าเขาท่านไม่รักเราถ้าอยู่ในครรภ์ ท่านแกล้งทำให้แท้งเสียแล้วก็ตาย หรือว่าออกมาใหม่ๆท่านไม่เลี้ยงดูเราเราก็ตาย ถ้าเราโตขึ้นมาแล้วถ้าเราไม่ท่านไม่เกื้อกูลเราเราก็ไม่มีความสุขอย่างนี้ เราจะเป็นคนจนหรือคนรวยก็ตามเราก็ยังเป็นคนที่พ่อแม่ของเรารักเราอยู่ ท่านอุ้มชูทุกอย่างตามฐานะ เขากล่าวว่าพ่อแม่ตายแทนลูกได้ ถ้ามีของน้อยพ่อและแม่จะไม่กินจะยอมอดจะให้ลูกรักกิน เพราะท่านมีความรักลูกยิ่งกว่าชีวิตของท่าน ฉะนั้นขอลูกหลานทุกคนจงรักพ่อรักแม่นะจ๊ะเพราะพ่อแม่ทุกคนรักรักเธอ ถ้าครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันจงอย่าคิดว่าครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นลูกจ้างมาสอนเรา ถือว่าเป็นลูกจ้างรัฐบาลไม่ใช่อย่างนั้น ท่านตั้งใจเรียนวิชาความรู้ด้านวิชาครูมาโดยเฉพาะ ตั้งใจมาสอนพวกเราด้วยความจริงใจ ฉะนั้นขอลูกหลานทั้งหลายจงคิดว่าครูก็เป็นบุคคลที่สองรองลงมาจากบิดามารดา ที่เราจะต้องรักเราจะต้องเคารพเรามีความกตัญญูรู้คุณในท่าน จะไม่ยอมให้ใครมาทำอันตรายท่านจะไม่ยอมให้ใครมาดูหมิ่นท่านเช่นเดียวกับบิดามารดาของเรา ฟังเรื่องราวต่อไปนะจ๊ะลูกหลานคนรักที่รักคนดี ลูกหลานของหลวงปู่น่ารักทุกคน หลวงปู่รักจริงๆนะเนี่ยถ้าอยู่ใกล้ๆบางทีหลวงปู่จะอุ้มหลานก็ได้ อยากจะอุ้มหลานอยากจะกอดอยากจะจูบหลานที่รักเพราะลูกหลานเป็นคนดีอย่างนี้หายาก ฟังคำของท่านต่อไปท่านกล่าวว่าโอ๋หนออาหาร คือว่าท่านลำพึงลำพันที่บิดามารดา ว่าโอ๋หนออาหารยังมีพอสำหรับบิดามารดาหรือไม่หรือไม่ก็ไม่ทราบ อาหารที่เก็บไว้นั้นจะมีพออยู่ได้เพียงหกวัน เมื่อท่านทั้งสองกระหายน้ำก็จะไม่มีใครตักน้ำให้ท่าน ท่านอาจจะตายเพราะไม่ได้ดื่มน้ำ ความทุกข์ของเราที่เราถูกยิงครั้งนี้ ยังไม่หนักเท่ากับความทุกข์ที่เราไม่เห็นบิดามารดาเห็นมาลูกหลานที่รัก แม้ท่านมีความกตัญญูรู้คุณจริงๆท่านเจ็บท่านยังไม่ทุกข์มาก ความหนักใจของท่านก็คือห่วงว่าบิดามารดาจะไม่มีน้ำจะกินเกรงว่าจะตาย และยิ่งนึกถึงก็มาว่าบิดามารดาจะร้องเรียกหาเราว่าพ่อสามพ่อสาม เมื่อไม่ได้ยินเสียงขานรับ ก็จะเศร้าโศกเสียใจแทบใจจะขาด ท่านคิดว่าโอ๋หนอบิดามารดาของลูก คงไม่เห็นหน้าลูกต่อไปแน่แล้ว พอรำพันจบท่านก็ซบแนบนิ่งแนบหน้านิ่งไป พระราชา ทรงพระนามว่าปิยักอา ปีละยัคยัคราช ได้ฟังถ้อยคำรำพันของสุวรรณสามเช่นนั้น จึงทรงดำริว่าชายคนนี้มีความกตัญญูกตเวที ต่อบิดามารดาอย่างยอดเยี่ยม เมื่อได้รับทุกข์รำพันถึงบิดามารดา เราเป็นผู้ผิดคิดทำร้าย ผู้มีคุณธรรมเราจะรับบำรุงบิดามารดาของชายคนนี้ และจะทำให้ดีกับเท่าๆกับที่เขาบำรุงบิดามารดาของเขา แล้วจึงได้ตรัสบอกกับสุวรรณสามว่าพ่อสุวรรณสาม เธออย่าร้องไห้ไปเลย เราจะรับเลี้ยงบิดามารดาของเจ้าให้เหมือนกับที่เจ้าปฏิบัติมา เราขอทราบว่าบิดามารดาของเจ้าเวลานี้อยู่ที่ไหน เวลาเหลือหนึ่งนาทีพอนะจ๊ะ สุวรรณสามกุมารดีใจยังกราบทูลว่าดีแล้วพระเจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงพระเมตตากรุณาโปรดเลี้ยงบิดามารดาของข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิด บิดามารดาของข้าพระพุทธเจ้าอยู่จากนี้ไป ไม่ไกลนักประมาณกึ่งเสียงกู เสียงกูก็กูวู้ดันยาวๆ แล้วไม่ถึงก็สุดเสียงประมาณครึ่งหนึ่งก็ถึงขอเชิญพระองค์เสด็จไปเถิดพระเจ้าค่ะลูกหลานที่รัก และบรรดาญาโยมพุทธบริษัทมองดูเวลาและเวลาครึ่งนาทีพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะไม่ได้อะไรสำหรับวันนี้ก็จะต้องขอลาแล้ว ก่อนจะลาก็ขอท่านทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขาภละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี